ชีวิตชายโสดอย่างผมดูดีมีสไตล์เรียบง่ายแต่คลาสสิก oh. มีอิสระและสีสัน <Ooh. S 1> เว้นแต่ว่า <Hi. S 1> ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเซ่รับ เนี่ยเจนน้องสาวผมไม่รู้ทำไมมันชอบทำตัวเหมือนแม่ตั้งแต่เด็กแล้วมึเยยงรเรียาารนยังไงเนี่ยชัดภาษาอติษมึงยังศูนย์อีกมึงเป็นลูกครึ่งนะสะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัดเนี่ยเนียนตามแม่มาเลยพอโตมาก็จู้จที่ขี้บ่นไปซะทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องกินพี่ชัดทำไมไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยอะเพือร้องถ้าใช่เรื่องกินยังช่วยช่วยแบบนี้ชีวิตพี่ชัดก็จะช่วยช่วยแบบนี้ไปตลอดแหละขอโทษครับแม่ครับ เรื่องฉี่มันก็ไม่เว้นฉี่เสร็จทำไมไม่เอาฝาลงน้องไม่อยากเอามือมาจับฉี่ของพี่ชันไม่ด้จับแค่นี้จับฝานี้จะไม่ได้ฉี่รอบฝาจะไม่ได้แบบฉี่รอบฝาอย่างนี้นี่ใช่ไหมถึงเวลาที่ผมต้องทำให้มันรู้แล้วว่าผมเป็นที่นี่ไงเจอจุดอ่อนของมันแล้วฮลโหลแม่ ไอเจนอะเห็นมันเง <Yeah. S 1> ียบเงยอันนี้มันแรดมากรู้เปล่ามันมีแฟนแล้วแม่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยแม่จะห้ามแม่มันคบกันใช่ป่ะผมเนี่ยทำให้เจนเลิกกับคนได้จริงๆนะพี่ชัดมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้น้องแต่งงานก็ทำไมอะก็ไม่้แต่งพี่ชัดไม่มีสิทธิ์ พาสินสอดสิบล้านระวังจะจบไม่สวยนะคุณจบมันก็คือจบครับมันไม่เกี่ยวว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะนี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ยนี่อยาให้ผมต้องมีน้ำโหนะน้ำโหนนะคือน้ำอะไรครับ